ไม่มีเบอร์ครับ นี่นะครับ มาเจอหัวหน้าอ่านี่ หาบ้านเลขที่ไม่เจอแวะบ้านหัวหน้าก่อน
มัน โอ้โห มันไม่รัดกันน่ะ
นะ
น้องน้องเดินเข้า
เข้าข้างทางนี้ได้ไหม
เข้าหลังก็ไปประตูประตูไม่อยู่ในบ้านเลยค่ะ
อ๋อแล้วจับหมาไหม
ไม่ไม่กัดเลยค่ะ
ไม่ถ้าเกิดว่าผมจับงูได้ปุ๊บเขาจะวิ่งเข้าหางู
รออ๋อค่ะ
ใช่ใช่
ไม่มีกระสอบมาใส่เหรอคะ
ยังไม่มีเลยครับมาดูก่อน
ป๋าน้องเขาจะเดินไปหลังบ้านนะ
ไม่ได้ทำถุงจับงูครับผมไม่ได้ทำถุงจับงูไว้ อยู่ไหนครับ
เนี่ยอยู่หลังหลังในครัวเลยใต้เตาแก๊สเลย
เขาเขาจะใส่รองเท้านะครับ
เอาเลยเลยเนี่ยอยู่อยู่หลังกล่องเนี่ย เมื่อกี้มันขยับจากกล่องดำๆนี่มามาอยู่หลังข้างหลังเนี่ย
ปิดเลย ผมปิดปิดไว้
อยู่หลังไอ้ตัวเนี้ยหลังกล่องขาวเนี่ยแล้วตอนนี้มันนิ่งนิ่งอยู่พักนะ
ตัวตัวสีดำใช่ไหมครับ
ตัวสีออกนวลๆดูทรง
นวลๆเอ๊ะ
เขียว
ไปฉายไหมเอาไปฉายเนี่ย อยู่หลังหลังกล่องขาวเลย
มองเห็นปะเอื้อมไปดูดิ
ลากลากออกมายาวๆเลย
เดี๋ยวมันตกใจนะยาวไม่มี อ๋อ
โน่โน่โน่
ไอ้ที่เห่าพ่นนะดิ
ฮะ
เห่าพ่น
งูเห่าเหรอ
เห่าพ่นไหมพี่
ดูงูเห่านก
ขอปิดประตูให้หนูก่อนตรงเนี้ย
อ่าพงไปเอาหมวกกันน็อกมาไป
อืม
ปิดประตูให้หนูก่อน
ไปไปเอาหมวกกันน็อกมาไป
เป็น
เอาพ่นเลยเหรอ
เห่าเห่าเหรอ
เห่าเห่าพ่น
เอา
เดี๋ยวให้น้องผมไปเอาหมวกกันน็อกก่อน
เดี๋ยว
เออเห่าพ่น เตรียมพร้อมนะ อันนี้นะผมเตรียมนะ
ตัวใหญ่ใส่ไปนิดนึงนี่หัวมันนะ
ใหญ่มาก เขี่ยวเลยเขี่ยวเลยเข้าข้างในก่อนใจเย็น ไม้มีเดียวด้วยวะแป๊บแป๊บเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ พื้นลื่น
นี่
โอ้ย
นะครับ
เคลียร์ไปครับได้ครับ